รวมใจร่วมสามัคคี มาร่วมพิธีงานทอดกฐิน พี่น้องสันทรายได้ยิน พี่น้องชัยปราการได้ยิน เสียงโห่กฐิน วัดสันทรายสืบสาน ดีใจ
ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ กฐินสามัคคีประจำปี 2568 ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างมณฑปจตุรมุขพ่อขุนหลวงวิลังคะของวัดสันทราย ณ วัดสันทราย ตำบลศรีดงเย็น อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมแรงร่วมใจในบุญใหญ่แห่งปี เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสร้างสถานที่อำนวยประโยชน์ต่อชุมชนอย่างยั่งยืน ร่วมทำบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่ 545-056-4473 ชื่อบัญชีวัดสันทราย ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน โทร 089-852-3498 พระครูวรสุตเกต เจ้าอาวาสวัดสันทราย เจ้าภาพกฐินสามัคคี นางจิราวัลย์ อุตมะ แพทย์หญิงสุดารัตน์ อินสาร และแม่ปันบุตรคำ ขอผลบุญแห่งการถวายผ้ากฐินนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุ สาธุ สาธุ
ใจหลั่งไหลมากแสนสามัคคีปึกแผ่น ในแดนวัดสันทราย